จะมาสอนวิธีผูกพู่กระบี่ ทหาร-ตำรวจก็ผูกแบบเดียวกันนะครับ ตอนแรกนะครับเราเอาสายนี้สอดเข้าไปตรงรูนี้ สอดเข้าไป แล้วก็ย้อนมารูเดิม ย้อนมันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็อ้านี่ออก อันนี้หยอดเข้าไป แล้วก็เอาไอ้สายเนี่ยเข้าไปคืน รูดเข้าไปคืน มันจะเป็นประมาณนี้ เราก็ไล่ให้มัน นี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ก่อน step แรก รูตรงรูแรกรูนี้ รูนี้ ครับเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็อย่างนี้ มาตรงนี้ เสร็จแล้วเข้ามาตรงนี้ เราจับให้ได้อย่างนี้กัน เสร็จปุ๊บ เราก็ย้อน ขึ้นไปอย่างนี้ เราเข้ามาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เราดึงสายตัวล่างเนี่ยให้มันตีรู ดึงย้อนนะ อันนี้สอด เข้าไปในรูนี้ แล้วก็ไล่ เส้นจาก ไล่เส้นล่าง แล้วก็ให้มันหดไป ดึงเส้นบน ไล่ล่างไล่ดึงมาดึง ไล่ไปอีก นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ